สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาร้องเพลงกุหลาบนะคะ อะไรอะจำไม่ได้ กุหลาบลาดาพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาลองให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพลงกลันบอกลุ่มคลองกุหลาบดอกนี้เฮางามมักแทงหัวใจเฮ็ดจังใดก็บอกเคยสมหวังหมดเจ้าคลองนิทานหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยังจมจือบ๊ายบายค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอาเรามาร้องเพลงกันนะคะ มาเลยฮาลุมบูเนี่ยพงเนี่ยเบาวังวันนาสมได้ลอยโอ้สมุนเบานายเบานายเดปงสมนพงจะเดย์มาลูเดแฟนที่มามันในโปเดโอสมบูปยาเบมือยามาพี่มือยามีมอบ๊ายบายค่อยเจอกันนะคะ คลิปที่เราร้องเพลงกุหลาบคือวันนี้ที่เราร้องเพลงนะคะ บ๊ายบาย